มาคำนี้ ขอเจริญพรญาติโยม อาตมาพระครูวัชรชยาภินันท์เจ้าวาดวัดพนาเพชร ตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษหรือเณรเพชร ที่ตามหลวง ใน วันนี้จะเล่า ตอนที่หลวงปู่อาตมาได้ไปอยู่กับหลวงปู่แล้วเกิดเหตุอัศจรรย์ ในหลายอย่าง ในวันนั้น ที่หลวงที่อาตมาไป หาหลวงปู่ ไปกับเณรเต่า ไปพบหลวงปู่อยู่ที่กระท่อมบ้านบักกะนิว ในวันแรกที่ไปถึงท่านก็ไม่พูดอะไร ท่านก็จะทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้เราฟังให้เราดู เราก็นั่งดูท่านทำทั้งวัน ค่ำก็กลับ กลับมาก็มาพักที่บ้านขยุง วัดบ้านขยุง วันรุ่งขึ้นก็ไปใหม่ ด้วยด้วยติดใจว่าอยากรู้ว่าทำไม ข้าวที่ท่านให้ฉันน่ะ ฉันแล้วมันถึง ไม่หิว พอไปวันที่สองนี่แหละ หลวงปู่ให้ เอาไม้ไผ่มาปลูก เอาไม้ไผ่มาฝัง แล้วให้เอากล้วยมาปลูก นะ เราก็ดีใจว่าหลวงปู่พูดกับเรา ก็เลยเอากล้วยมาปลูก เอาไม้ไผ่มาฝัง แล้วก็ท่านก็ให้โยงเชือกจากปลายไม้ไผ่ต้นนั้น ไปหาต้นนั้นต้นนั้น แล้วไปหาปลายไม้นู่นปลายปลายไม้นี่ เราก็เอะใจอยู่ทำไมท่านต้องให้โยงเชือกไปอย่างนี้ แต่ท่านก็ไม่พูดอะไร คือถาม ว่า ทำไมต้องทำอย่างนี้ ท่านก็บอกว่า ไอเต้ เป็นพูดเป็นภาษาเขมร ไม่มีอะไรหรอก ท่านก็พูดอย่างนี้ แล้วท่านก็ทำของท่านไปเรื่อยๆ แล้วก็นั่งดู พอเวลาประมาณ ห้าโมงเย็น ท่านบอกว่า ให้ไปเอาไก่ เอาไก่มาชนกัน ไอ้เราก็ ไปเอาไก่ที่ไหนล่ะเวลาขนาดนี้ แล้วที่นี่ไม่มีไก่เงียบกริบเลย ท่านก็ชี้ไปใส่ โพน ท่านบอกน่วยตะโมก เราก็บอกเข้าใจว่าหลวงปู่นั้นบอกให้ไปเอาไก่ที่ที่โพน ก็เลยต้อง เดินไปเอาไก่ ไปกับเณรเต่าสองคน ซึ่งโพนนั้นก็อยู่อยู่ห่างจากกระท่อมที่หลวงปู่อยู่ประมาณสักห้าสิบเมตรได้ พอไปถึงก็ไปเห็นไก่หมอบอยู่ สิบกว่าตัว แล้วก็กระซิบกันกับเณรเต่าว่าให้คุณจับเอาตัวนั้นผมจับเอาตัวนี้ ก็ตะโกกระโดดตะคุบ ได้ไก่มาสองตัว ได้มาคนละตัว ส่วนที่เหลือก็ บินหนีไปตามภาษาของไก่เหมือนธรรมชาติ พอมาอุ้มมาหลวงตาก็ บอกว่าออยเวียจวนคเนี่ย คือหมายถึงให้เอาไก่ชนกัน เราก็นึกในใจอีกว่าเอ๊ะไก่มันจะชนกันได้ยังไงในเมื่อมันอยู่ด้วยกัน ท่านก็ไปรับเอาไก่จากเนนเต่า บอกว่า โม ออกนา อาคิวเกิดยออาหอม ก็อุ้มมาแล้วก็เอาไก่สองตัวนี้มาล่อกัน มันก็พึงหัวแล้วก็บอกให้ปล่อย พอปล่อยไก่มันก็ชนกัน พอไก่มันชนกันมันมันตีกันได้สักพักหนึ่ง มันก็วิ่งไปที่โพนเดิมนั่นแหละ อาตมากับเนนเต่าก็วิ่งตามวิ่งตามไก่ ท่านก็ตะคอกตามว่าคอมเทเวียโม หมายถึงว่าไม่ให้วิ่งตาม ก็เลย จุด จุดแล้วกลับมาท่านก็บอกว่า พอกลับมาแล้วท่านให้ไปปล่อยว่าว ให้ไปปล่อยว่าว ว่าวซึ่งเป็นว่าวผ้า ผ้าจีวรเย็บ แล้วก็เชือกเนี่ยเป็นเชือกฝ้าย ไอ้เราก็นึกในใจอยู่ว่าเอ๊ะบ้าโอ้ทำไมมันจะขึ้นได้ยังไงในเมื่อมันเป็นผ้า แล้วก็เชือกปิ้งว่าวเนี่ยเชือกเป็นเชือกฝ้าย ท่านก็เต้าเต้าเลยเยอะเต้าเยอะเต้าเลื่อนคือหมายถึงว่าให้เอาไปปล่อย เราก็ลากลากตัวว่าวเนี่ยออกไปท่านก็ถือเชือก ไปสุดเชือกก็ประมาณสักยี่สิบเมตรได้ พอถึง สุดเชือกท่านก็บอกว่าเลื่อนเลื่อนเลื่อนเราก็โยนขึ้นมันก็ตกลง ตกลงเราก็จะวิ่งไปจับท่านก็ลากลากลากมาว่ามันบอกว่าคอมเทเวียคอมเทเวียท่านก็ลากลากสาวสาว ปรากฏว่าท่านกระตุกกระตุกปรากฏว่าว่าวนี้มันขึ้น เรายังเอะใจอยู่เอ๊ะมันขึ้นได้ยังไง ในเมื่อเชือกก็เส้นเบลเลอร์เส้นเป็นไม่ใช่เชือกไนล่อนเหมือนเรา วิ่งว่าวมันไม่ใช่เชือกว่าวธรรมดาเป็นเชือกผูกไฟแล้วมันขึ้นได้ยังไง ก็ดีใจวิ่งมาหาหลวงตามาขอจับเชือกกับหลวงตาหลวงตาว่าเอ๊ะคอมเทเวียท่านก็เอาเชือกว่าว่าวนั้นไปผูกไว้กับเสา กระท่อม แล้วก็นั่งดูด้วยความ อิ่มอกอิ่มใจหัวเราะ เนี่ย สักพักหนึ่ง ว่าวมันก็ล่วงลงมาพอว่าวล่วงลงมาท่านก็บอกว่าต้อยืงตามเมื่อนหมายถึงว่าให้ไปตามไก่ ตามไก่เพราะว่าต้อยืงตามเมื่อนก็เลยท่านก็ลุกเดินเลยเดินไปตามทางเกวียน ไอ้เราก็อยากรู้ว่าท่านให้ไปตามไก่ ไปตามที่ไหนก็วิ่งตามท่านไป ตามทางเกวียน ในขณะที่เดินทางไปเราก็ คือทรายมันเป็นทรายขาวๆเวลาเรากระทืบแล้วมันจะฟุ้งขึ้นเราก็เตะเล่นภาษาเด็ก ทีนี้มันควัน ท่านก็บอกว่าเกิดดำมุนหมายถึงว่าให้เราเดินก่อน เออให้เราเดินก่อนเราก็รีบเดินก่อนเราเข้าใจว่าเราเตะฝุ่นแล้วหลวงตานั้นหายใจไม่สะดวก ท่านก็เลยไล่ให้เราเดินก่อนเราก็รีบเดินไป พอเราเดินไปถึงช่วงโค้งของถนน ของทางมันเป็นทางเวียน ปรากฏว่าเรามองเห็นหลวงตาไปนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วอ้าวหลวงตาเนี่ยมานั่งข้างหน้าเราได้ยังไง มาทางไหนก็ในเมื่อเราเดินก่อน พอเราพอเราไปถึงเดินไปถึงท่าน ท่านก็วิททรายใส่เราวิททรายใส่ตัวเองทำให้ควันขโมงโฉงเฉงเลย แล้วก็รีบวิ่งให้มันผ่านควันควัน ทรายนั้นออกไป พอควันทรายจางท่านก็เอาผ้าจีวรท่านมาบิดน้ำเราเข้าใจว่าหลวงตาเนี่ยอยากจะมาก่อนเราแล้ววิ่งจนกระทั่งว่าเหงื่อโชกจนเปียกจีวร แล้วทำไมอ่ะ พอท่าน เอาผ้าจีวรบิดน้ำมันจะไหล เมื่อเราเข้าใจมันเป็นน้ำเหงื่อของหลวงตาท่านก็เอาผ้าเช็ดเช็ดเนื้อเช็ดตัวเรียบร้อยท่านก็สะบัดจีวรแล้วคลุมเหมือนเดิม เดินมาถึงเดินไปถึงปากกลางทุ่งเป็นทุ่งนา แต่เป็นทุ่งนาแบบ เอ่อเป็นป่าบ้างเป็นทุ่งบ้างมันไม่ใช่ทุ่งนาเตียนปัจจุบันแต่มันมีก็มีต้นไม้ต้นใหญ่ต้นโพ เราไปถึงตรงนั้นท่านก็บอกว่า ยัว บายออยเมื่อน เพราะก็เราก็เข้าใจว่าหลวงปู่ให้เอาข้าวมาให้ไก่ เราจะไปเอาข้าวที่ไหนในเมื่อ อยู่กลางป่า ก็ไม่ได้สนใจกับคำพูดหลวงปู่ ก็เลยด้วยความเหน็ดเหนื่อยในการเดินทาง เราก็เลยไปนั่งพิงต้นโพนั่นแหละ หลับ คือเอาผ้าเอาผ้าอาบน้ำฝนที่ผูกเอวไปนะปูลงแล้วก็ อา เอนหลัง พึ่งกึ่งนั่งกึ่งเอนพิงต้นโพหลับเผลอหลับไปนิดเดียว พอรู้สึกรู้สึกตัวอีกทีหลวงปู่เอาข้าวไปโรยให้ไก่เนี่ยไม่รู้เอาข้าวมาจากไหนไม่รู้แต่ว่าท่านก็โรยให้ไก่กุ๊ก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 ไก่บินมาทั้งหมดอ่ะมากินข้าว ปรากฏว่าไก่สองตัวที่ที่ให้ตีกันอยู่ที่กระท่อมสูง อยู่ด้วยกันที่นั่น บินมากินข้าวที่นั่น ที่เราจำได้ก็คือปีกมันหัก เนี่ยไก่สองตัวนี้แน่นอนที่ตีกันเพราะเราจำได้ดี พอท่านโรยข้าวให้ไก่เสร็จแล้วเรียบร้อยท่านก็บอกต้อยืงกลับ ก็เดินเลยหลวงปู่เดินเลย ครั้นเราจะไม่เดินตามก็ไม่ได้เพราะมันเป็นป่ากลัวผีเนนกลัวผีก็เลยต้องรีบวิ่ง วิ่งตามทั้งกึ่งวิ่งกึ่งเดินหลวงปู่เดินเร็วมาก แป๊บเดียวถึงกระท่อม ถึงกระท่อมเนี่ยใน ซึ่งตอนที่เราออกไปจากกระท่อมครั้งแรกที่หลวงปู่ชวนว่าเตาเตาตามเมือน มันห้าโมงเย็นแล้ว ดวงอาทิตย์เกือบจะตกดินแล้ว เราไปถึงที่ต้นโพ จนกระทั่งว่าโรยข้าวให้ไก่เสร็จแล้วกลับมาตะวันก็ยังไม่ ตกดิน ปัจจุบันนี้ต้นโพต้นนั้นเนี่ยอยู่ที่บ้านบ้านละเบาะ บ้านละเบาะทุ่งบ้านละเบาะ ซึ่งกระท่อมบ้านบักกะนิวก็จะอยู่ทางเกือบถึงสี่แยกนาเจริญ ระยะทางณปัจจุบันนี้ถ้าเราใช้รถอย่างน้อยเราต้องใช้เวลาถึง สิบห้าถึงยี่สิบนาที ระยะทางประมาณยี่สิบถึงสามสิบกิโล แต่เราใช้เวลาเดิน ไม่ถึงชั่วโมง ทั้งไปทั้งกลับ เราก็ยังเอะใจอยู่ว่าทำไมมันเร็วก็ด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเรากึ่งเดินกึ่งวิ่งมันเลยถึงเร็ว ในวันนั้นเมื่อถึงกระท่อมแล้ว ก็เหนื่อยพากันเหน็ดเหนื่อย หลวงปู่ให้ก่อไฟขึ้น ก่อไฟแล้วก็ก่อไฟ แล้วหลวงปู่ให้เอากล้วยมาเผา เราก็เอากล้วยมาเผา พอกลางคืน วันนั้นหลวงปู่ไม่ได้ให้กลับหลวงปู่ให้ขึ้นไปนอนบนกระท่อม เราก็ไปหลับอยู่บนกระท่อมซึ่งมีปีกไม้อยู่สองสามแผ่น พอรู้สึกรู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่าได้ยินเสียงธนูดังตื้อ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  เรารีบลุกออกมาดูว่าธนูดัง เป็นธนูว่าวหลวงปู่ จะดังอยู่กลางทุ่ง รีบลุกออกมาดูหลวงปู่ก็พอเราลุกลงมาหลวงปู่ก็ขึ้นไปนอน แต่เราก็ได้ยินนอน นอนฟังเสียงธนูทั้งคืนนอนข้างกองฟาง ที่ก่อนั่นแหละแต่กล้วยที่จีนั้นหลวงปู่ก็เก็บไม่รู้ว่าเก็บไปที่ไหน ไม่ยอมให้ฉัน จนกระทั่งว่า ตีห้าประมาณเวลานั้น เราลุกขึ้นมาอีกทีหนึ่งลุกไปดูหลวงปู่หาย ไม่รู้หายไปไหน แต่เห็นท่านเดินกลับมา สายสายแล้วเห็นท่านเดินกลับมาประมาณสักหกโมงกว่าๆเดินกลับมาพร้อมกับอุ้มบาตรมา มี มีข้าวเหมือนกันเอาบาตรมาตั้งไว้ จากฉันก็ไม่ให้ฉันด้วยความหิว แทนที่จะให้เราฉันข้าวในบาตรไม่เอากล้วยที่เราจีนั่นแหละมาให้เราฉัน แต่ข้าวในบาตรนั้นไม่ให้ใครฉันเลยทั้งวัน พอรุ่งเช้าเนี่ย วันใหม่ข้าวเนี่ยไม่มี ไม่มีในบาตรและข้าวไม่มีข้าวบูดอยู่ในบาตร ไม่ได้ล้างไม่อะไรตั้งไว้เฉยๆแต่มันไม่มีข้าว แต่ในขณะที่บินกลับมาเนี่ยมันมีข้าว อันนี้คือประสบการณ์ที่อยู่กับหลวงปู่ในครั้งนั้น ที่เราต้องไปเล่นกับหลวงปู่ไปเที่ยวกับหลวงปู่เพราะว่ามีอะไรหลายอย่างที่ให้ศึกษา หลวงปู่จะทำ อภินิหารในหลายอย่าง จนเราเคยชิน ว่าหลวงปู่ น่าจะไม่ตาย ทำไมเราถึงว่าน่าจะไม่ตายเพราะเราเห็นหลวงปู่ตายหลายครั้ง แต่ตายแล้วฟื้น จึงมั่นใจว่าหลวงปู่คงไม่ตายก่อนเราแน่นอน แต่พอหลวงปู่ตายจริงๆเราถึงรู้ว่าอ๋อ นี่คือสัจธรรม ที่หลวงปู่ที่สอน ขอเจริญพร เดี๋ยว ในตอนหน้าจะเล่าถึงเรื่องว่า ทำไมเรามั่นใจว่าหลวงปู่ไม่ตาย มันมีเหตุการณ์อยู่หลายเหตุการณ์ที่ทำให้เรามั่นใจว่าหลวงปู่ไม่ตาย ในขณะที่เรายังอยู่กับหลวงปู่ ขอเจริญพร
ครับ
เป็นช็อตหนึ่ง
ได้ อืม นี่ครับ
หรือจะให้เราเล่ายาวเลย มันจะยาวไปไหมหรือจะตัดเอา
แล้วแต่ ก็นี่ก็อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ถูกแล้วฮะ
ฮะ
อย่างนี้ก็ถูกแล้วครับ
รู้เลยใช่ไหม
อย่างนี้อย่างนี้ก็ถูกแล้วครับเป็นช็อตอย่างเงี้ยก็ดีเราต่อก็ได้จะต่อก็ได้ไม่ต่อแล้วก็ตัดออกได้ไม่ยาว
ครั้งหนึ่ง พาเราเข้าป่า พาลูกศิษย์ลูกหาเข้าป่า เอาเกรงใจโยมให้ โยมก็นั่งรอนาน ดีไหม ต้องไปต่อ
ครับเดี๋ยวไว้เที่ยวหลังเที่ยวหลังเที่ยวหน้ากันเลย
ฮะ
ไว้เที่ยวหน้ากันเลยครับ เนาะเที่ยวหน้า อาจารย์ก็เหนื่อยด้วยไงไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อน